นะโมตัสสะภะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสนะสิปัญญาสัมมาทาาสีลำดับต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่องสนับสติปัญญาพุทธมธิตทั้งหลายบรรดาพวกท่านทั้งหลายได้เข้ามาประชุมอนิบาลท,ที่นี้ <c oughs> เพื่ออบรมทันจิตทำใจของตนให้หมดจดต่องใสเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันโอกาสของอาตมาที่จะต้องมากชาวิตศารนาให้ท่านทาั้งหลายฟัง หลวงตาก็ไม่ใช่เป็นผู้สันทัดในกรณีเหล่านี้เพราะไม่ค่อยได้สันทัดมีแต่แผนสนัดตาําราเพราะฉะนั้นว่าไปบางทีก็เข้าเหตุเข้าผลบางทีก็นอกลูกนอกรอยไม่เขา้าฤทธเขา้าทางเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไวห้หูว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ของตนแล้วก็วจง เก็บไปประพฤติปฏิบัติ <c oughs> บรรณาเราทุกคนที่เข้ามาที่นี่ความมุ่งมา่นปริศนาของใจต้องการสมาใจของตนอันนั้นเป็นจุดใหญ่พอเรามองดูหรือเราได้พิจารณาถึงภัย ในวัฏฏัสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายในโลกนีออ้อันนี้เป็นไอใหญ่หลวงที่จะนำมาถึงเราแล้วเราก็ไม่สามารถจะหนีข้ามจากมัดจุคือความตายตัวนี้ไปได้ เมืม่อมองเห็นภายในวัฏฏะสงสารตัวนี้คอย่างนั้นแล้วความบากบันความเล่งพินิพพเจนาให้ควรถึงการปฏิบัติเราต้องช่างดูเราในขระยะเขา้าบรรษามานี่ได้สิบสี่สิบห้าวันอย่างนี้เป็นต้นการทำใจของเราวันหนึ่งเราทำกี่ครั้ง แล้วเกิดความสงบแม่นั่งนานขนาดไหนนี่อันนี้ควรจะต้องคิดควรที่จะต้องพิจารณาในตัวเราจึงสมกับไปทันยกว่านาติปัญญาสมาอาภาแสงสว่างทั้งหลายเสมอด้วยปัญญาไม่มีนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงว่าให้เราให้ค,ควรพิพจรารรณาระหว่างสิบสี่สิบห้าวันนี้ที่เรา เข้าภรษาได้ทาจิตทําใจในเวลากลางค่ำกลางคืนเป็นอย่างไรครับแล้วมีความรวมลงไปหรือเกิดความสงบอย่างไรเป็นแบบไหนให้ใคควรช่างดูจิตดูใจของเราอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นการทวนถึงวาระที่เราจะต้องมาพิจารณาอย่างนั้นแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นสมมติว่าใจไม่สงบ แล้วเราทําอย่างไรใจจึงไม่สงบนี่อีกอย่างหนึ่งแล้วทาอย่างไรใจจึงสงบเยือกเย็นตั้งอยู่ชัางพอใจปาาศจากในเวลร,รรมออกไปจากใจนี่ประการที่สองอันนี้ต้องช่างดูพิจารณาดูตัวของเราที่เราประฤปฏิบัติอย่างนั้นต้องปวดก,า,กาลงไปแห่งสิ่งนี้พิจารณาลงไป เมื่อสิ่งใดที่มันยังบกพร่องสมมติเราทำมาตั้งสิบกว่าวันอย่างนี้มันก็ไม่รับความสงบนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วเราทำอย่างไรตั้งจิตไว้อย่างไรที่จรณาอะไรจึงใจนั้นไม่สงบนี่เราก็ต้องควรดู <c oughs> มองดูเข้ามาข้างในอย่ามองดูข้างนอกมองดูข้างนอกมันไม่ค่อยสวย มองเข้ามาข้างในข้างในตัวเราแล้วมันก็จะสวยงามน่าดูน่าชมมองอยูในนี้เต็มไปด้วยสารีระมีหมูเป็ดเห็ดไก่สารพัดหน่อไม้สารพัดมันอยู่ในนี้เต็มที่ไปหมดเพราะฉะนั้นกินเข้าไปบ่อนเข้าไปทุกวันทุกวันมันเสียไปเปล่าเปล่าา,ายออกไปเพราะฉะนั้นต่อให้มีประโยชน์อย่างนี้ ไหนๆชีวิตจะต้องตายจากพัด้าจากไปแล้วเราก็ต้องแสวงหาความดีคือการทำใจนี่เป็นสิ่งสาคัญเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าทรงมาให้มีขันติมีวิริยะมีสัจจะเหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องทรมานใจเป็นเครื่องบังคับใจเป็นเครื่องตัดกิเลสของเราอย่าให้มันดิ้นรนกระวนกวายวันหนึ่ง อย่างในปัญาหาอย่างนี้ฉันจะขึนเท้าทุกวันนั่งผักนั่งสมาธิทุกวันนี่นี่นั่งลงไปตั้งแต่พระท่านเทศก็ประมาณราวชั่วโมองครึ่งหรือไม่ถึงดีอย่างนั้นเป็นต้นบางองท่านก็เทศนานแต่ล้ตาไม่ค่อยมีปฏิพานกว่านี้ได้ใส่นหน่อยครึ่อองชั่วโมองก็หมดแล้วหมดพุงเป็นอย่างนั้นไม่มีพุงจะเทศ ข้าวมันน้อยคงไม่พอเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าพรต้องพูดกันโกงไปโกงมาว่าอย่างนั้นไม่ต้องออกทอบเล่นถูกไม้มากมันก็ลําบากคนบางคนก็มีนิสัยอย่างนั้นบางคนก็มีนิสัยไม่อย่างนั้นมันต่างกันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างการกระทําใจของเรานี่เราต้องปวดดูทุกๆวันก่อนจะเข้ามา ภาวนาวันนี้ก่อนขึ้นสลาดเมื่อตอนกลางวันเราได้นั่งภาวนาหรือเปล่าแล้วกวดตูอย่างนี้เราไม่ได้นั่งทำทำอะไรอยู่เนีต้องตีตัวเราอย่าไปกังวลอย่างอื่นเข้าพรรษาหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราหรือตั้งทําตั้งจิตจังใจให้นั่งสมาธิวันหนึ่งเอาสักสองที อย่างนี้เหมาะเหมาะก็ครั้งละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้เวลาเลิกจะทำวัดทำวาหรือก่อนขึ้นทำวัดทำวาบ่ายโมงเมื่อจำวัดแล้วไม่ใช่จะจำวัดทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ามันก็แย่เล่นเป็นหมูนอนอย่างนั้นก็ไม่ไหวอืดอืดอือดอยู่ื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทศอย่างนี้ก็เป็นการเตือน หรือเกิดการให้สติก็หนักไปบ้างเพราะนั้นก็ต้องขออภัยอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเราเรากินข้าวหม้อเดียวกันสระเดียวกันแกงก็หม้อดเดียวกันมีสิ่งใดไม่ดีก็ต้องตักเตือนกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับหมู่คณะหรือบุคคลผู้นั้นจะได้ประโยชน์ขึ้นมาผู้เตือนนั้นเป็นผู้ที่หวังดีถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบยกเอาโทษเหม็นของคนอื่นอย่างเดียวเป็นอย่างนั้นความเตือนนั้นก็เตือนผวังให้ดีให้เกิดประโยชน์กับผู้นั้นเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่ได้ประโยชน์ผู้เตือนเขาก็ต้องวางอุเบกขามันเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็จะไปโกรธคิวให้เขาก็ไม่ไม่ถูกหลักถูกการที่เป็นอย่างนั้นว่าถึงใจจริงของบุคคลผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาต้องเป็นอย่างนั้น พราะฉะนั้นการทําใจก็เลยบรรยายมาเหลือซากเหลือเหลือเหลือที่จะฟังเป็นอย่างนั้นไม่รู้จะหยิบยกอะไรมาพูดเป็นอย่างนั้นพูดไปกีสีก็เข้ามาอยู่ในตัวเราไม่ได้ออกไปที่อื่นธรรมอระอุตสาธรรมอระอุศลาธรรมะอย่างนี้กุศลก็ดีอุศลก็ดีตัวของเราเป็นผู้กระทับไม่ใช่บาปอันนั้นจะเข้ามาหาเรา ยังจะไปฆ่ากันรันฆ่ากันฆ่ากันวันกันฆ่ากันอย่างนี้เราก็ต้องไปสร้างขึ้นใครจะเข้ามาสร้างให้เราบางทีก็มาฆ่าเราก็มีอย่างนี้มันก็นน่นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ได้ฆ่าเขานี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจังว่ากุศาคดีอกุศาคดีเราต้องไปทําขึ้นบุญกุศลที่จะเจริญเมตตาภาวนาคนนั้นกันเราเนี่ต้องเป็นคนเอาใจใส่ ตั้งใจจริงๆแล้วก็ระทำจริงๆนี่ทำไมคนอื่นเขาทำได้สงบแล้วเราทำไมทำไมนไม่ได้สงบนี่ต้องมีมานะเรียกว่าอุสาหะมานะอุสาหะเพียนภาคเพียนพยายามตั้งจิตตั้งใจลงไปให้มันแน่วแน่ลงไปนี่เป็นอย่างนั้นเตือนอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีให้เข้าไปถึงหูถนัดถนัด อยาาให้เป็นหูหูจอบหูปงขีไปหมดแล้วก็มาใครใดเรื่องเลยมันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นหูจอบหูปงขีแล้วมันก็ไม่รู้สึกไม่ได้ซึมซาบดินอย่างไเข้าไปน้ําจะเจนเข้าไปเท่าไรก็ไม่ซึมซาบเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติกนนีก็เหมือนกันเราเคยทํามาอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่เจริญก้าวหน้ามีแต่ถอยหลัง เติมได้ลงไปอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เราจะทำอย่างไรนีอ่อันนี้เราก็จะต้องแก้ไขทำอย่างไรครูมาอาจารย์ก็เทศไหมอง์ไหลยอย่างนั้นอย่างนี้พิธีีลิก,กแผงนี่อุบายอันใดที่จะเป็นไปเพื่อเกิดความสังเวชปลดใจกับใจของเราตัวนั้น ให้หยิบยกตัวนั้นมาว่ากล่าวลงไปในใจของเราอย่างนั้น,อย,น,นอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาไม่ได้กระทําเดินไปไหนมาไหนถ้นึกขึ้นมาได้ก็ต้องว่าสวดสัมวาทยในใจของเราอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาใจนั้นเมื่อถูกอันตรีบังคับผูกเข็มเข้าอย่างนั้นแล้วมันจะต้องสงบเหมือนอย่างเรานั่งภาวนานี่็เหมือนกันว่าบริกรรมอยู่เรื่อยอยู่ตลอดเวลา ตามธรรมดาคนเราชอบสบายชอบวางใจเฉยๆไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งว่ากาหนดจะรู้ๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอะไรแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้นมาหลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปีแล้วทำอย่างนั้นมันเกิดประโยชน์ขึ้นหรือมันเสื่อมลง หรือมันเจริญขึ้นอย่างนี้เราต้องใคร่ควรต้องพิจารณาตัวเราต้องใคร่ควรตัวเราว่ามันดีขึ้นหรือมันมันเป็นอย่างไรหรือมันยังทรงอยู่เก่าเพราะฉะนั้นจึงว่าปัญญาเป็นสิ่งสําคัญก็ต้องควดกอมพิจรารณาใคร่ควรติตัวเราที่เป็นสิ่งสาคัญที่สุดเมื่อติไปอย่างนั้นแล้วใจมันก็จะมีความเข้มแข็ง มีความอาดอาหารเราจะนั่งนอนคินอยู่อย่างนี้หรือภัยที่ไปหมยหัวอยู่ร้อนอย่างอะไรอยู่นี่คือความตายความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะต้องมาครอบงำเราเราไม่รู้วันไหนลมเข้าแล้วไม่ออกก็ตายลมออกแล้วไม่เข้ามันก็ตายมีอยู่เท่านั้นชีวิตของเรานี่เพราะฉะนั้นเมื่อมาพิจารณาเห็นภัยอย่างนี้แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ อย่างบาง,งองท่างกบให้บดิบกันมากๆว่า้เร็วๆเราก็ลองดูสักเจ็ดวันแปดวันอย่างนี้มันคงเป็นผลหรือไม่เป็นผลก็เลิกไปอย่างนี้กําหนดจะลู้เฉยๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้เรื่องไดนเราก็เดี๋ยวก็สัตว์ประงกสับ์ประเหนื่อยนะแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้จักจะแก้ไขแล้วคนแทกไม่รู้จะอาอะไรมาเทีว่ามากเขาก็่าดา่านฮะมันก็เป็นอย่างนั้นนี่เราต้องการจะแก้กัน เดี๋ยวก็สั่งปลงเขาไมอีกแล้วก็มันไม่แก้ไขมันก็เอาอย่างแบบเก่าเหมือนเห็นเขาก็โดดน้าลงไปตายคนเราก็เห็นเขา้าเราก็อยากตายก็โดดเข้าไปเมันก็ตายคนก็จมไปเล้วมัว่ายน้ําไม่เป็นน้ากาลังเชี่ยวบอหมาเนี่ยมันเป็นอย่างไนเราก็ต้องดูตัวเราทาไมไมันจังจังจังจะโง่งงงเขาเาต่าซุนอย่างนั้นไม่แก้ไขแล้วจะทาอย่างไรนะ ปล่อยให้ถิ่นนมิทาเข้าครอบมาตัวถิ่นนมิทาถูครอบมาในใจแล้วความเจริญของการบําเพ็ญไม่เกิดขึ้นเพราะเขาแก้ตัวนี้ไม่ตกมันไม่เจริญพอเข้าไปสี่ทีสีท,ทีใจนั้นมันก็ชักอ่อนอกอ่อนใจไม่อยากนึกไม่อยากคิดกำหนดความรู้อยูเ่เฉยเฉแล้วก็น้อยเข้าน้อยเข้าน้อยเขาก็หมดไปหมดความรู้สึกมาไหน ทีนี้ไม่ทั้งคนั้นครอบเข้ามาทันทีอันนี้เป็นจุดสําคัญที่สุดของนักปฏิบัติถ้าไม่แค่ไขตรงนี้ตายทุกคนไปไม่รอดไปไม่รอดเลยตายแน่ตายแน่ตา,แนตายนอนตายด้วยความดีแต่ว่าไม่ตายอย่างที่เสียทางโลกตายอยู่อย่างนี้ก็ยังดีกว่าไปสร้างบาปทั้างกรรมทางโลกทางสงสารนี่แต่ว่า,า,าก็ขาดมรขาดผล นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนั้นก็พยายามถอนขึ้นมาสินิพพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งทันเรียกว่าปัญญาการค้นคว้าสินิพพิจารณาให้รู้ความจริงปัญญาท่านทั้งหลายก็เข้าใจอยู่แล้วเป็นปัญญารอบรู้กองสังขารเมื่อรู้รอบรู้ในกองสังขารก็จําเป็นจะต้องวางสังขารตัวนั้นไปเป็นแบบทลายมันแบบขวานอยู่มันหนักนี่ รู้ตำราก็ต้องรู้หัวใจด้วยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาลงไปใน,นหัวใจอันใดเป็นปัญญาอันใดเป็นอกุศลเราจะต้องแก้อกุศลทาลายอากุศลนั้นให้หมดไปอย่างทีนี้ไม่ทักตัวนี้ก็จัดจัดเป็นอกุศลมือนกันแต่ว่าอย่างนี้มันบาดอยู่ข้างในบาดในตัวเราเองไม่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเป็นนั้นแก่ลงไปจนไม่มีทีนี้ไม่ทักจิตใจนั้นก็โปร่งจิตใจแล้วก็เป็นหนึ่งเป็น เป็นเอกเทศอยู่อย่างนั้นนั่นมาใจพระเอกเทศอย่างนั้น,น,น,ก,น,นก็กําหนดพิจารณาลงไปที่ร่างกายวันหนึ่งถ้ากินอะไรเข้าไปเนี่ยถ้าทานอะไรทานปลาทานกุ้งทานหมูลําพึงไปแล้วออกมาเป็นอะไรย่อยเข้าไปแล้วเป็นธาตุดินธาตุน้านําธาตุลมธาตุไฟเป็นเลือดเป็นดินเป็นน,น้ำเป็นไฟไปอย่างนั้นต่างๆนานาพันนาไปอย่างนั้น เมื่อพัณน,นาอย่างนั้นให้ถิงนในมิถุนความห่วงเหงาที่ความคิดเกียจคิดค้านอย่างนั้นมันก็ต้องหายไปเพราะใจนั้นมันมันเกิดความล่าเริงบันเทิงกับไอสิ่งที่เข้าไปค้นคว้าพินิพพิจารณาอย่างนั้นทีนี้ถ้ามันเข้ามาอยู่ไม่ได้มันเป็นข่าศึกกันถ้าเมื่อความขิดเกียจคิ้ค้านกําหนดอยู่เฉยๆไม่คิดไม่นึกอย่างนี้ทีนี้ไม่ถ้ามันย้อนตามเข้ามา ส่วนการค่องกว่าเป็นนี้พิจารณาลงไปอย่างนั้นแล้วทีนี้มิทาย่อมหายไปนี่เราต้องแก้ตรงนี้จุดสําคัญนักปฏิจจบัติถ้าไม่แก้ตรงนี้ตายไปไม่รอดภาวนาไม่เป็นว่าคงคงอ่ะไม่เป็นเลยเป็นยังไงกษัตร์ประงกอย่าว่าเป็นแบบไหนอ่ะเป็นไม่ได้อ่ะเป็นยังไงแก้ทีนี้มิทาไม่ตกก็จะเป็นยังไงนักภาวนานอ่ะนี่ต้องฟังให้ดีดนะฟังให้มันเข้าถึงหู หัราถึงถึงถึงหัวใจอย่างนั้นมัน,น,นจึงถีงถึงดีอย่างผมอาจารย์เซอรเคบอกหูวงกีนหัวกระทนี่มันไม่ได้ลดลิ้มหูจตอบไม่ได้ล,ลดอะไรเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ว่าคันอย่างนี้เพื่อเพื่อต้องคารแก้ไขตัวนี้เป็นจุดสําคัญของนักปฏิบัติยิ่งพระเรายิ่งสําคัญที่สุดนี่เป็นอย่างนั้น ค้นลงไปสิอย่าให้อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นมันสับระงอบเราต้องค้นลงไปอันใดที่เราต้อง,อง,ง,องาการจะคน้นเดินลมก็เดินเข้าไปแพ่งจากหน้าผากลงไปถึงปลายเตียงแพ่งจากปลายเตียงขึ้นมาถึงหน้าผากลงไปเบื้องซ้ายลงไปเบื้องขวาเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังอย่างนี้เราจะง่วงอย่างไรง่วงไม่ได้นักอนา,าพาก็จําเป็นจะต้องเอาแบบนี้ มันจะงวงมาอย่างไรอ่ะถ้าพระงงจะเกิดขึ้นดังอย่างไรไม่ดีเลยหลวงตาลองมาหมดอลองมามัดกันไมใช่ว่ะจะมาสอนแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ตรงนี้ใๆมัน,นโตโพตรจำนี้เพื่อโคตรต้องการให้พวกเราดีไม่จะติให้เสียดีแล้วเ็าจะไปว่าเสียไม่มีธรรมเนียมอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องแก้ตรงนี้เป็นสิน่งสำคัญอย่านิ่งนอนใจอยู่ นอนใจอยู่ไม่ไดว้วันเวลามันจะหมดไปหมดไปหมดไป,ดไปทุกวันทุกวันชีวิตเรานี่รูฝุ่นฝุ่นผับผับสิบห้าวันแล้วอีกสองเดือนครึ่งก็จะออกพรรษาหนึ่งเพราะฉะนั้นการสร้างความดีจะต้องบากมันเร่งลงไปให้มันเต็มที่อย่างในพุทธการอย่างนี้ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานในพรรษาต้องบำเพ็ญความภาคความเพียรเต็ม,ม,มที่บางองค์จนได้สาเร็จบางองค์เท้าแตก บางองค์ตาแตกหรือในสธิอย่างจักรูบาลอย่างนี้ตาแตกเป็นอย่างนั้นเราก็เหมือนกันต้องเมื่อจิตใจมันยังไม่ดีแล้วจําเป็นอย่างยิ่งก็ต้องเข้มแข็งต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้สิ่งใดที่มันทับตัวเราก็ต้องแก้ตัวนั้นให้ออกไปนี่มันเป็นอย่างนั้นถึงเรียกว่าเราเป็นผู้ได้รับการศึกษาดีนี่เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีอะไรก็ค้นลงไปในจิตในใจ ใจจะไปเพิดเพินอะไรก็เอามาใข้ปวดเพื่อเพอิินรูปรึอรูปตรงไหนมันสวยตรงงามที่แก้มที่หูที่จมูกที่เลนที่กายตรงไหนทุกส่วนทุกของร่างกายตรงไหนมันสวยมันงามซ้อมเข้าไปอย่างนี้อะไรมันสวยมันงามแล้วก็ทวนกลับมาใครเป็นคนว่าสวยว่างามมันเกิดจากที่ไหนนี่ลักษณะของปัญญาต้องค้นอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้แต่บางท่านไม่เข้าใจก็หาว่า การค้นอย่างนี้เป็นลักษณะของการคุ้มชั้นน yeah. ี่พูดอย่างนั้นแสดงว่าผู้นั้นไม่เป็นเลย uh. ว่าเด็เดเทันี uh. ลักษณะของปัญญาจําเป็นต้องคดคิดคิดค้นอย่างละเอียดเอออกคิดเต็มที่คิดซักซัก,ซ,กซักไซไล,ล่เลียงจนไม่มีอะไรใจผู้นั้นไปว่าอันใดเกิดที่ไหน กำหนดดูอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นสระภาวะทำมันที่เป็นความบริสุทธิ์นะไม่มีเครื่อนไปไหนอยู่เฉพาะที่อย่างนั้นลักษณะตัวค้นคว้าพิจารณานั้นเป็นเพียงเหตุเท่านั้นเพื่อจะนำมาเปความสุติธรรมของใจเท่านั้นเองเมื่อพิจารณาตกลงไปเต็มที่แล้วปล่อยวางหมดเรื่องการค้นคว้าเป็นนิพพิจารณาในานามาทำตัวนั้น ขาดจากหัวใจใจที่เป็นสุติธรรมนั้นแยกออกมาเต็มที่ไม่มีสิ่งใดเจือปนนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติต้องอาศัยการค้นคว้านี่เป็นหลักสําคัญถ้าขาดการคานน้นคว้าแล้วเป็นไปไม่ได้มัวแต่ให้ใจสงบอยู่อย่างเดียวอย่างนั้นนั่นหนักไปในเรื่องสมาธิเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการคาน้นคว้าผิดนิพิจนานี่เป็นหลักสําคัญที่สุดเพราะฉะนั้นใน ในในในอนัตตาคณา,าสูตรท่านแสดงถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงใช่ตัวตนเราไหมไม่ใช่ตัวตนเราแล้วไม่ใช่ตัวตนเราควรควรเข้าไปยึดถือไหมไม่ควรยึดถือไล่เลียงลงไปทุกชิ้นทุกอันจนาทั้งจบของปัญจฐานทั้งห้าแล้วก็ไปลงบาทให้คาถาว่าอย่างไร แสดงว่าเออเมตังยธาภูทังสมับปัญญายาทัศบังพึงรู้เห็นตามควาเมเป็นจริงด้วยปัญญานะปัญจขันก็มีหน้าที่ตั้งอยู่อย่างนั้นถ้าปัญญาเข้าไปรู้ความจริงแนละ้วมันก็แยกตัวออกมาใจก็ถึงวิสุทธิธรรมใจก็เหลือเฉพาะใจดวงเดียวขันก็สักแต่ว่าขัน นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพิจรารณาให้จริงแล้วย่อมประจักษ์กับตัวเราไม่หนีไปที่อื่นขอแต่ให้จริงลงไปเท่านั้นไม่ต้องไปค้นในตำหนักตำราที่ไหนค้นในตัวของเราเนี่ยให้แจ้งชัดนะบริสุทธิ์อยู่ที่ใจตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใจมันได้เห็นจริงแล้วและเปิดตำราข้าโกงเป๊ะไม่มีผิดเลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แสดงธรรม พอเป็นคติได้น้อมนําไปปีนี้พิจารณาสิ่งใดที่เราบกพร่องสิ่งใดที่ไม่ดีก็ต้องแก้ไขในเรื่องการภาวนาของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองผ่องใสขึ้นมาในจิตในใจของเราต่อน,นั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญพอกง,งามในศาสนาธรรมคํามทางสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าดังได้แสดงมาคุณควรคือการรักเวลาเอวังก็มีด้ดยประกาศและเชนนี้